สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะโควิดนะคะ ก็ไปไหนไม่ได้นะคะ เบื่อเบื่อนะคะ ก็เลยเปิดคลิปนะคะ ย้อนดูในมือถือตัวเองนะคะ ไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะที่เราซูมเข้าซูมออกเมื่อกี้นะคะ ก็คือภูนภาแคมปิ้งนะคะ เป็นที่พักของเรานะคะ บรรยากาศนะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ก็คือตั้งอยู่ที่บนภูเขานะคะกูนุงซีลปัตนะคะตำบลไอโยเวงนะคะอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ แล้วก็ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าเขากูนูซีลปัตนะคะ โดยเขานี้นะคะก็คือสูงระดับน้ำทะเลนะคะหกร้อยเจ็ดเมตรเลยนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นแต่ภูเขานะคะ เรียงรายนะคะล้อมรอบกันเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าอำเภอเบตงเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่ใต้สุดของแดนสยามของประเทศไทยเรานะคะ แล้วก็ จังหวัดยะลานะคะ เป็นจังหวัดที่ไม่ได้ติดกับทะเลนะคะ ก็เลยทำให้มีภูเขานะคะ ที่รายล้อมรอบนะคะ แล้วก็เรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะก็คือเขากูนูศิลปัตนะคะอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ แล้วก็ฝากไว้ให้คิดนะคะว่าจังหวัดยะลาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะชายแดนใต้น่าเที่ยวนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ